วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นโดยพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เพื่อวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการทำหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสให้แก่สาธารณชนทั่วไป ออกแบบขึ้นรูปดินเหนียว ขั้นตอนแรกผู้ปั้นจะต้องหารูปแบบเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปั้น โดยจะต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากของจริง สร้างรูปแบบจำลองหรือแบบสเก็ตเพื่อเลือกแบบที่ดีที่สุดมาทำการปั้นต่อไป ผูกครอสหรือไม้กากบาทสำหรับยึดดินเหนียวกับโครงเหล็ก ขึ้นรูปดินเหนียวโดยการนำดินเหนียวมายึดติดกับครอสให้แน่นเพื่อไม่ให้ดินร่วงหรือแตกร้าว ทำการปั้นตามแบบที่เลือกไว้ จนกระทั่งได้รูปปั้นที่สมบูรณ์ถูกต้องที่สุด ทำพิมพ์ทุบ นำรูปดินเหนียวที่เสร็จแล้วมาทำการแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยฟิล์มหรือแผ่นสังกะสีบางๆ หลังจากกันพิมพ์เรียบร้อยแล้วใช้ปูนปลาสเตอร์ดีดให้เกาะแนบกับรูปดินเหนียว เมื่อดีดปูนปลาสเตอร์ทั่วแล้วใช้ปูนปลาสเตอร์พอกให้หนาขึ้นเพื่อความแข็งแรงของพิมพ์ นำแม่พิมพ์ปูนมาเฉือนหารอยตะเข็บที่แบ่งไว้ในตอนแรก เมื่อเฉือนหารอยตะเข็บได้ทั้งหมดแล้ว แกะแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ออกจากกัน ควักดินเหนียวที่ติดอยู่ในแม่พิมพ์ปูนออกให้หมด เมื่อควักดินเหนียวออกหมดแล้ว นำแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ทั้งสองส่วนมาทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ หลังจากทำความสะอาดแล้ว ทาน้ำสบู่หรือวาสลินเพื่อป้องกันไม่ให้ขี้ผึ้งติดพิมพ์ ประกบพิมพ์เข้าด้วยกันแล้วผูกรัดให้แน่น หงายพิมพ์ขึ้นเพื่อเตรียมการกรอกขี้ผึ้ง หล่อรูปขี้ผึ้ง เคี่ยวขี้ผึ้งเตรียมไว้ แล้วยกลงรอจนกระทั่งอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ยกขี้ผึ้งขึ้นค่อยๆเทลงในแบบพิมพ์ รอจนกระทั่งขี้ผึ้งจับผิวพิมพ์หนาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร แล้วเทขี้ผึ้งออก จากนั้นใช้ปูนปลาสเตอร์ไล้เกาะผิวภายในรูปขี้ผึ้งเพื่อให้ปูนปลาสเตอร์เป็นโครงสร้างยึดรูปขี้ผึ้งให้แข็งแรง เมื่อปูนปลาสเตอร์ภายในรูปขี้ผึ้งแข็งตัวแล้ว ทำการสกัดแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ทิ้งไป หลังจากทุบพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ออกหมดแล้ว จะได้รูปขี้ผึ้งปรากฏออกมา เก็บรายละเอียดในรูปขี้ผึ้งที่ได้มาให้สมบูรณ์ที่สุด ทำพิมพ์ยางปูไฟเบอร์ นำรูปขี้ผึ้งที่แต่งรอยเหี่ยวย่น รอยผิวหนัง และรายละเอียดอื่นๆที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว มาทำพิมพ์ยาง นำยางซิลิโคนมาทารูปขี้ผึ้งให้ทั่ว จนกระทั่งหนาได้ที่ แล้วทำเบาะรับพิมพ์ยาง โดยทาน้ำยาแล้วปูไฟเบอร์กลาสลงไปให้ทั่วพิมพ์ยาง ไฟเบอร์กลาสจะทำหน้าที่เป็นเบาะรับพิมพ์ยางไม่ให้เสียรูปทรง แกะพิมพ์ยางออกเพื่อทำการหล่อไฟเบอร์ต่อไป นำพิมพ์ยางวางบนเบาะรับพิมพ์ ทาน้ำยาในพิมพ์ยางให้ทั่ว แล้วปูไฟเบอร์กลาสบนพิมพ์ยางทั้งสองซี่ ขันน็อตประกบเบาะรับพิมพ์ยางให้แนบสนิทกัน ยารอยตะเข็บภายในพิมพ์ยาง แกะเบาะรับพิมพ์ยางออก เมื่อถอดพิมพ์ยางแล้วจะได้รูปหล่อไฟเบอร์กลาส ทำการแต่งรอยตะเข็บรูปไฟเบอร์ให้เรียบร้อยและสมบูรณ์ที่สุด ปลูกผมปรับในตา เจาะใส่ในตาหุ่นจากภายในแล้วปรับจุดมองให้ถูกต้อง ใช้สว่านเจาะรูบนศีรษะ นำเส้นผมเสียบลงในรู รูละเส้น โดยใช้กาวยึดติดให้แน่น ตกแต่งสีประกอบหุ่น ตกแต่งสีผิวและรายละเอียดอีกครั้งเพื่อให้ได้ความสมบูรณ์ที่สุด ทำการตัดแต่งทรงผม ประกอบส่วนต่างๆและเครื่องนุ่งห่มให้เรียบร้อย ท่านที่เคารพ จะเห็นว่าขั้นตอนการสร้างหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสนี้แต่ละขั้นตอนต้องอาศัยความรู้วิธีการทักษะ ตลอดจนระยะเวลาเป็นอย่างมากกว่าจะสำเร็จเป็นหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสแต่ละรูป ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันรักษาผลงานชิ้นนี้เพื่อเป็นสมบัติให้ได้ชื่นชมกันชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป